สนับสนุนโดยเครื่องดื่มไวน์ฟูมูล
สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านกลับเข้าสู่ The Shock Story โดยที่ค่ำคืนในวันนี้เราจะไปกันที่เรื่องของคุณเจษ กับเรื่อง คืนป่าปิด เรื่องราวและประสบการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นนั้นไม่ได้เกิดขึ้นกับคุณเจษโดยตรงนะครับ แต่เป็นเรื่องที่เพื่อนของคุณเจษ ได้ประสบพบเจอแล้วนำมาเล่าให้ฟัง เหตุการณ์ทั้งหมดเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมานี้เอง บรรดาเพื่อนของคุณเจษนั้นเป็นคนที่ชอบตกปลาหาปลามาก เมื่อตอนช่วงต้นเดือนก็มีการวางแผนกัน จะเข้าป่า ไปหาปลาที่ต้นน้ำซึ่งต้นน้ำที่เพื่อนทุกคนจะเข้าไปนั้น เป็นรอยต่อระหว่างจังหวัดสุราษฎร์ธานีกับจังหวัดระนองซึ่งการที่จะเข้าไปถึงต้นน้ำนั้นต้องใช้เวลาเดินทางประมาณสัก2 วัน เพื่อนก็ได้รวมตัวกันทั้งหมด5 คนได้ตระเตรียมเสบียงอุปกรณ์ทุกอย่างพร้อมออกเดินทาง และก็ได้ไปว่าจ้างนายพรานคนที่เคยนำทางเข้าที่นี่มาก่อนแล้ว แต่ว่านายพรานปฏิเสธ เนื่องจากบอกว่า เวลานี้อยู่ในช่วงฤดูฝน เป็นช่วงป่าปิด ไม่ควรจะเข้าไปเพราะว่าอันตรายทีเดียวแต่ว่าเพื่อนๆหลายคนก็ไม่ได้สนใจเนื่องจากว่าปีที่แล้วเคยเข้าไปที่ต้นน้ำแห่งนี้มาก่อนหน้านั้นแล้ว ยังพอมีคนจำทางได้ จึงตัดสินใจ ออกเดินทางกันเองโดยที่ไม่มีพรานนำหลังจากทุกคนเตรียมตัวเสร็จก็ได้ขับรถไปจอดไว้ที่บ้านเพื่อนคนหนึ่งซึ่งอยู่ใกล้กับทางขึ้นเขามุ่งหน้าสู่ต้นน้ำมากที่สุดเวลานั้นเป็นเวลาประมาณ 9 โมงเช้าทุกคน จึงรีบเดินขึ้นเขามุ่งหน้าเข้าสู่ป่า เดินกันไปได้สักพักหนึ่งก็มาพบเจอกับนายทหารพรานทั้งหมด4 นาย นายทหารเหล่านั้นก็ได้ขอตรวจค้นสัมภาระเนื่องจากต้องระวังผู้ลักลอบขนของผิดกฎหมาย หลังจากไม่เจออะไรแล้ว นายทหารท่านหนึ่งก็ได้เตือนกับกลุ่มเพื่อนว่าระวังให้ดีในป่าช่วงนี้มันอันตราย แล้วทุกคนก็ออกเดินทางต่อเวลาก็ล่วงผ่านไปเข้าได้สักประมาณ 5 โมงเย็นซึ่งในป่านั้นจะมืดเร็วมาก ทุกคนจึงตัดสินใจมองหาที่พักเพื่อตั้งเต็นท์หลังจากทำอาหารเย็นกินแล้วทุกคนก็พักผ่อนกันจนช่วงเวลาประมาณสัก 3 ทุ่ม ในขณะที่ทุกคนกำลังจะพักผ่อนนอนหลับนั้น จู่ๆทุกคน ก็ได้ยินเสียงหนังตะลุงดังขึ้นมาจากยอดเขาปลายทางข้างหน้านั่นเอง ซึ่งบนยอดเขานั้นไม่มีคนอาศัยอยู่เลย ไม่มีหมู่บ้าน ไม่มีชุมชน หากจะคิดว่าเป็นเสียงสะท้อนมาจากหมู่บ้านตีนเขานั้นก็ไม่น่าจะเป็นไปได้ เพราะว่ามันอยู่ห่างไกลกันกว่า10 กิโลเมตร เสียงหนังตะลุงที่ว่านั้นดังอยู่นานเป็นชั่วโมง ดังถนัดชัดเจน จนสามารถจับใจความได้เกือบทั้งหมด ทุกคนในกลุ่มนั้นได้ยินกันหมด เพียงแต่ว่าไม่มีใคร กล้าที่จะพูดหรือว่าทักอะไรขึ้นมา เนื่องจากว่าการเข้าป่าทุกคนรู้ดีอยู่แล้วว่า ถ้าเสียงดังจากป่าอย่าทักมั่วซั่ว ทุกคนก็เลยนอนฟังเงียบๆจนสิ้นเสียงหนังตะลุงลงไป แต่ว่าทันใดนั้นจู่ๆก็มีเสียงมโนราดังสอดแทรกขึ้นมาแทน เพียงแต่ว่าดังมาจากอีกทางนะครับ เสียงนั้นดังมาจากทางที่ทุกคนเพิ่งจะเดินผ่านพ้นมา เสียงใกล้มาก มีทั้งเสียงคนร้อง เสียงดนตรี เสียงที่ได้ยินณเวลานี้นั้นมันน่ากลัวกว่าหนังตะลุงมาก ทุกคนในกลุ่มก็ได้แต่ปิดตานอนฟังเงียบๆ ไม่มีใครกล้าพูดอะไรกันเลย จนกระทั่งเผลอหลับไปด้วยความเพลีย พอตะวันขึ้นรุ่งเช้าทุกคนก็มุ่งหน้าเดินทางกันต่อไป เข้าสู่ป่าที่ทึบมากกว่าเดิม ต้นไม้ต้นใหญ่กว่าเดิม ก็เดินกันไปจนเวลาใกล้ค่ำเข้าสู่คืนที่สอง หลังจากที่ทุกคนตั้งเต็นท์เสร็จทำภารกิจทุกอย่างเสร็จสิ้น ใกล้ได้เวลานอนนั้น ทุกคนในกลุ่ม เพิ่งจะสังเกตเห็นได้ว่า ป่าในเวลานี้นั้นมันเงียบผิดปกติ ไม่มีกระทั่งเสียงลม เสียงแมลง หรือว่าเสียงสัตว์กลางคืนใดๆทั้งสิ้น พอทุกคนหยุดสนทนากันนั้น ความเงียบสงัดจนได้ยินเสียงหายใจของตัวเองก็เข้ามาแทนที่ ทำให้ทุกคนในกลุ่มนั้นเริ่มที่จะรู้สึกกลัวขึ้นมา ซึ่งก่อนหน้านั้นทุกคน ยังสามารถได้ยินเสียงสัตว์หรือว่าเสียงแมลงกลางคืนได้อยู่เลย ความเงียบสงัดนั้นปกคลุมอยู่นานมาก ทุกคนจึงตัดสินใจที่จะเข้านอน แต่ว่ายังไม่ทันที่ทุกคนจะหลับกันดีนั้น จู่ๆ ก็ได้ยินเสียงคนเดิน เสียงนั้นอยู่ไกลๆ แต่เนื่องจากความเงียบนั้นทำให้ได้ยินชัดเจน ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ เสียงเดินนั้นมุ่งหน้าเข้ามาใกล้ทุกคนมากขึ้นมากขึ้น แล้วทุกคนก็ต้องตกตะลึงกับภาพที่เห็น เพราะว่าสิ่งที่เข้ามาใกล้นั้นมันคือเงาครับ ทุกคนเห็นเป็นตาเดียวกันว่า สิ่งที่เดินเข้ามาก็คือเงาจำนวนทั้งหมด5เงา กำลังมุ่งหน้าเดินผ่านทุกคนในกลุ่มไป ทุกคนได้แต่นอนมองนิ่งๆไม่กล้าขยับตัว หลังจากกลุ่มเงาทั้ง5เดินผ่านไปแล้ว ก็ยังเห็น มีกลุ่มคนอีกกลุ่มหนึ่งเดินตามเข้ามาลักษณะอาการนั้น เหมือนกับกำลังตามหาใครพร้อมกับร้องเรียก5คนข้างหน้าที่ผ่านไปแล้วด้วย แต่สิ่งที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้นก็คือ กลุ่มคนข้างหลังที่เดินตามหานั้น มีพ่อและน้าชายของเพื่อนในกลุ่มรวมอยู่ด้วย แล้วทุกๆคนก็เดินผ่านไป เพื่อนทุกคนในกลุ่มนั้นเริ่มกลัวใจไม่ดีสงสัยว่าอาจจะมีอะไรเกิดขึ้นก็เป็นได้แต่เนื่องจากว่าขณะนั้นในป่ามืดและเงียบมากทุกคนจึงตัดสินใจนอนเอาแรงกันก่อน จนกระทั่งเช้าทุกคนลืมตาตื่นขึ้นมาก็ลืมเรื่องเมื่อคืนไปสักเกือบหมดเก็บข้าวของแล้วก็รีบออกเดินทางเพราะว่าต้นน้ำอยู่ไม่ไกลแล้ว พอไปถึงแหล่งต้นน้ำทุกคน ก็ได้เริ่มออกหาปลาโดยใช้วิธีการดำลงไปในน้ำแล้วก็ใช้แหลมแทงปลา ซึ่งปลาต้นน้ำนั้นตัวมันจะใหญ่มากและก็มีจำนวนเยอะ ใช้เวลาหาปลากันประมาณสัก3 ชั่วโมง ทุกคนก็กำลังจะเตรียมตัวกลับ และก็รีบขึ้นมาช่วยกันทำปลาตรงนั้นเลย ชำแหละและเอาเกลือทาเพื่อไม่ให้ปลานั้นเน่า ทุกคนช่วยกันทำใกล้จะเสร็จแล้วจนมาถึงปลาตัวสุดท้ายสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น อยู่ดีๆก็มีเสียงอะไรแปลกๆคล้ายกับเสียงของสัตว์ร้องครวญครางดังออกมาจากป่าทุกด้านเลยนะครับ และพอเพื่อนใช้มีดกรีดเข้าไปในเนื้อปลาเพื่อนก็ถึงกับสะดุ้งพร้อมกับทิ้งปลาตัวนั้นลงไปในน้ำทันที เพราะตอนที่เอามีดกรีดเข้าไปในเนื้อปลานั้น มีเสียงกรีดร้องของผู้หญิงดังมากทุกคนก็หันมามองว่าเสียงนั้นมาจากไหน แล้วทุกอย่างก็กลับเข้าสู่สภาวะเหมือนเมื่อคืนอีกครั้งนั่นคือทุกอย่างเงียบสงัด ทั้งๆที่เป็นกลางวันนะครับเพื่อนในกลุ่มก็หันไปถามเพื่อนว่า ทิ้งปลาไปทำไม ตัวก็ใหญ่เสียดาย แต่ว่าเพื่อนคนที่ชำแหละปลาและทิ้งปลาไปนั้น ก็หันกลับมาตอบด้วยเสียงที่ปากคอสั่นว่า ตอนที่เอามีดหั่นเข้าไปในเนื้อปลามันไม่ใช่เนื้อปลามันเหมือนเนื้อคน แล้วก็มีเลือดสดๆไหลออกมาเหมือนกับคนโดนมีดบาดเลย ทั้งกลุ่มได้ยินแบบนั้นจึงตัดสินใจเดินทางกลับทันที แต่ว่าในขณะที่ทุกคนกำลังเดินทางกลับออกมานั้นทุกคน ก็ได้ยินเสียงเหมือนมีคนเดินตามมาจากด้านหลัง ไม่มีใครกล้าหันไปมองแต่ว่าเสียงนั้นเดินตามมาตลอดทาง ล่วงเข้าสู่ช่วงเย็น ทุกคนกำลังหาที่พักอยู่ๆก็ได้ยินเสียงคล้ายผู้หญิง ดังออกมาจากความเงียบว่า พวกมึง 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 สิ้นเสียงนั้นแล้วก็มีเสียงช้างเสียงลิงเสียงนกเสียงแมลงร้องดังครวญครางทั้งป่า เสียงเหล่านั้นดังมากแล้วฟ้าก็ค่อยๆเริ่มที่จะมืดแล้ว ในระหว่างที่เสียงสัตว์ต่างๆยังคงดังอยู่นั้น ทุกคนในกลุ่มก็ต้องขนลุกไปตามๆกัน เมื่อมีเสียงร้องกล่อมเด็กดังขึ้นพร้อมๆกับเสียงกรีดร้องของผู้หญิง ทุกๆคนรีบหยิบไฟฉายประจำตัว แล้วก็ส่องไปรอบบริเวณตัวเอง ภาพที่เห็น ทำให้ขนหัวลุกยิ่งกว่าเดิมเพราะว่า รอบๆตัวของทุกคนนั้น มีคนวิ่งอยู่รอบกลุ่ม มีทั้งวิ่งทั้งกระโดดขึ้นต้นไม้กระโดดลงมาจากต้นไม้ เยอะมากๆเลยครับทุกคนเริ่มที่จะตัวสั่นและก็จับกันเป็นกลุ่ม เสียงนั้นก็ยังดังขึ้นเรื่อยๆ จนมีเพื่อนคนหนึ่งเอาปืนออกมายิงขู่ขึ้นฟ้าแต่ก็ยังไม่มีอะไรดีขึ้น ก็เลยตัดสินใจเอามีดหมอออกมาจากกระเป๋า เท่านั้นเองครับเสียงทุกอย่างก็เริ่มที่จะเงียบ ทุกคนจึงตัดสินใจว่าต้องรีบออกไปจากตรงนี้ก่อนไปหาที่พักที่อื่นแทนแล้วทุกคนก็รีบเดินพร้อมกันนั้นก็ทิ้งปลาที่หามาได้ทั้งหมดไปด้วย เริ่มที่จะรู้สึกไม่ดีกันแล้ว แต่ระหว่างทางที่ทุกคนเดินออกมานั้น ก็ยังมีเสียงคนเดินตามอยู่เบื้องหลังเดินตามมาตลอดทาง และในบางจังหวะก็จะมีเสียงแปลกๆดังมาเป็นระยะระยะเช่น ฮู้ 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 คล้ายๆกับว่าจะมีคนจำนวนมากมายตามมา ทำให้ทุกคนในกลุ่มไม่กล้าที่จะหยุดเดิน มีแต่เดินเร็วขึ้นเท่านั้น เวลาผ่านไปสักระยะ ทุกคนในกลุ่มเริ่มที่จะเหนื่อย เลยชะลอฝีเท้าและก็หยุดเดินในที่สุดแต่ว่าเสียงเหล่านั้นก็ยิ่งใกล้เข้ามาเรื่อยๆเพื่อนคนเดิมจึงหยิบมีดหมอออกมาอีกครั้งทุกอย่างเงียบลงครับ ก็เลยตัดสินใจกันว่าจะนอนพักค้างคืนตรงนี้เพราะว่าเป็นป่าที่ไม่ทึบนัก หลังจากทุกคนตั้งเต็นท์ก่อไฟเรียบร้อยก็กำลังจะเข้านอนด้วยความอ่อนล้านั้น อยู่ดีๆก็ได้ยินเสียงเรียกอยู่นอกเต็นท์และก็มีหินปาเข้ามาที่เต็นท์ ทุกคน ก็เลยออกไปดู ภาพที่ปรากฏอยู่เบื้องหน้านั้นเป็นผู้หญิงครับ ผู้หญิงเยอะมากหลายคนทีเดียวยืนอยู่รอบเต็นท์ห่างประมาณสัก20 เมตรน่าจะได้ ลักษณะของผู้หญิงเหล่านั้นทุกคน มีเลือดไหลออกมาจากหัวบ้าง ตรงตัวบ้างซึ่งเป็นรูเหมือนโดนแทงด้วยเหล็กแหลม ตอนนั้นทุกคนเข้าใจตรงกันแล้วครับว่าน่าจะเป็นผีปลาที่พวกเขาแทงกันเมื่อตอนเช้านั่นเอง อาจจะแปลงตัวมาในลักษณะของเจ้าป่าเจ้าเขา และอยู่ดีๆผู้หญิงกลุ่มนั้นทุกคนเลยครับก็ยกมือชี้มาที่ทุกคนที่อยู่ในเต็นท์ ด้วยสายตาแววตาที่อาฆาตโกรธเกรี้ยวเหมือนกับจะฆ่ากันให้ตาย ทุกคนในกลุ่มกลัวและก็ตกใจมากกับภาพที่เห็นเนื่องจากไฟที่ก่อเอาไว้มันทำให้เห็นได้ชัดเจนพอสมควร ทุกคนกลัวขนหัวลุกยืนแข็งอยู่กับที่ทำอะไรไม่ได้แล้วจู่ๆผู้หญิงกลุ่มนั้นก็หายวับไปกับตา แล้วอยู่ดีๆในทันใดนั้นก็มีเสียงโขลงช้างวิ่งตรงมาทางกลุ่มที่ทุกคนยืนอยู่ ทุกคนก็เลยตั้งหน้าตั้งตาวิ่งหนีแต่ว่าเพื่อนคนที่วิ่งนำหน้านั้นเกิดสะดุดก้อนหินล้มลง ทำให้เพื่อนที่วิ่งตามมาทีหลังนั้นต้องหยุดช่วยกันประคองแต่ว่าเสียงโขลงช้างที่วิ่งไล่หลังมานั้นใกล้เข้ามาแล้วครับหนีไม่ทันแล้วแน่ๆแล้วโขลงช้างก็วิ่งผ่านไป ซึ่งมันไม่ใช่ช้าง มันวิ่งผ่านทุกคนในกลุ่มไปโดยที่ไม่ได้ชน มันเป็นคล้ายภาพลวงตาแต่มันคืออะไรทุกคนก็บอกไม่ได้ หลังจากที่ทุกคนได้สติ ก็พยุงกันกลับไปที่เต็นท์ไม่ได้นอนนะครับนั่งกันอยู่จนเช้า พอตะวันขึ้นแล้วมีแสงทุกคนก็รีบเก็บเต็นท์พยายามออกจากป่าตรงจุดนั้นให้เร็วที่สุดเมื่อเดินผ่านมาถึงตรงจุดที่หนีช้างเมื่อคืนนี้ ทุกคนก็ถึงกับหน้าซีดเพราะว่าเลยจุดที่เพื่อนล้มไปเพียงนิดเดียวนั้น มันคือหน้าผาครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนคนที่วิ่งนำหน้าไม่ล้มทุกคนน่าจะวิ่งลงเหวไปหมดแล้ว แล้วทุกคนก็พยายามออกจากป่าตรงจุดนั้นแต่ว่าหลงทางซะแล้วครับ ทั้งกลุ่มพยายามเดินหาทางออกจนเข้าช่วงบ่ายแล้วทุกคนจึงหยุดนั่งพัก ทุกคนเริ่มที่จะตระหนก เริ่มกลัวหิวและก็อ่อนล้าเป็นอย่างมาก แต่ว่าก่อนที่ทุกคนจะสติแตกนั้น ก็พอดีมีคนกลุ่มหนึ่งเดินผ่านมา ซึ่งคนในกลุ่มนั้นก็คือพ่อและก็น้าของเพื่อนและก็นายพรานที่ชวนไปตอนแรก ทุกคนนั้นดีใจมาก คุณพ่อของเพื่อนนั้นก็พูดขึ้นมาว่าเดินตามหามา5 วันแล้วกำลังจะกลับไปขอความช่วยเหลืออีก ทุกคนก็งง ว่าเข้าป่ามาแค่4 วันเอง แล้วก็ถามต่อไปอีกว่า ทำไมถึงได้ตามเข้ามา พ่อกับน้าก็เลยบอกว่า ตอนที่ทุกคน กำลังเดินมุ่งหน้าเข้าป่านั้น พ่อและน้าเห็นทุกคนไม่มีเงาหัวครับเป็นแค่เงาลางๆ พยายามตะโกนเรียกแล้วแต่ก็เหมือนว่าทั้งกลุ่มไม่ได้ยินกันเลย พยายามวิ่งตามไปก็ตามไม่ทัน ก็เลยไปขอร้องนายพรานให้ตามไปช่วย พรานก็ได้เตือนแล้วว่า ช่วงนี้ป่ามันปิด เขาห้ามล่าสัตว์ เพราะจะมีวิญญาณสิงอยู่ในสัตว์ หรือไม่ก็อาจจะโดนบัง จนหาทางออกจากป่าไม่ได้ เรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ละครับ ขอขอบคุณคุณเจษกับเรื่อง คืนป่าปิด ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านรับฟังเพื่อความบันเทิงนะครับ ด้วยความขอบคุณจากผมตีตีเดอะช็อคและทีมงาน สำหรับคืนนี้ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยเครื่องดื่มไวน์ฟูมูล